ตอนนี้วงการ magnetickeyboard สามารถกันน้ำได้แล้วนะครับทุกคน เป็นคีย์บอร์ด irok mg เจ็ดสิบห้า Max นะ อัปเกรดจากตัว Pro ดีกว่าเดิม ได้จากทางร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด อย่างแรกของในกล่องตามนี้เลย และนี่คือหน้าตาครับ มาในแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และจะเป็นแบบ Full Body อลูมิเนียมเหมือนเดิม แล้วความเท่ของรุ่นนี้เลยก็คือ keycap ที่มาในแบบ พี ซี Frosted จะมีความโปร่งใสที่มีด้านขุ่นอยู่ข้างบนครับ และตัวสวิตช์เป็นของ โอ เค ที ซึ่งรอบนี้จะมีความนิ่งและก็หนึบมากกว่าเดิมนะ แล้วก็ยังมาแบบโปร่งใสอีกด้วย จะว่าคุมธีมก็ว่าได้ครับ และบอกได้เลยครับเวลาไฟทะลุผ่านจากตัวสวิตช์มาหา keycap เนี่ยมันโคตรจะสวยและดูอลังการแบบนี้เลยครับ มาในส่วนของค่า Activation Point และ Rapid Trigger รอบนี้จะปรับได้ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลเลย และแน่นอนครับ เอส โอ ซี ดี ก็ยังมีเหมือนเดิมว่าด้วยเรื่อง latency ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า millisec เท่านั้นเอง ส่วนค่า scan rate ก็ให้มาถึง สองแสนห้าหมื่นหกพัน เฮิรตซ์เลย แล้วค่า polling rate ก็ แปดพัน เค เหมือนเดิม แล้วไฮไลท์คือวงการ magnetic กันน้ำได้แล้วครับ แต่ก็มีข้อจำกัดนะ ให้ทำการถอดเคสออก ซึ่งถอดง่ายครับ เพราะเขาเป็นสลัก ball cast แล้วก็ทำความสะอาดให้แห้ง ข้อจำกัดที่ว่าคือเลี่ยงน้ำโดนตรงพอร์ต Type C ครับ หลังจากแห้งแล้วก็ประกอบใช้งานได้เหมือนเดิมครับ บอกได้เลยว่าสเปคโคตรโหดและเป็นตัวจบได้เลยนะ หากสนใจไปที่ Big Penguin ได้เลย มีทางออนไลน์และหน้าร้านครับ